ตั้งแต่วันที่ 17 ก็ ที่แถลงอย่างเป็นทางการ ว่าคงไม่น้อย นะครับ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ย มีความใกล้ชิดกัน ของเราเองนะครับ ซึ่งตั้งแต่ผู้ไปพื้นที่เสี่ยง ได้มารายงานตัวหรือที่ว่าการอำเภอเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปแล้วรวมถึง หลายแห่ง นะครับ รวมถึง โดยเฉพาะในการที่จะค้นหา คณะกรรมการทุกท่านเข้ามาร่วมประชุม
อันดับสูงสุดยังเป็นอเมริกานะครับ แล้วก็มาที่น่าเป็นห่วงคือพม่านะครับ พม่าตอนนี้นะ52 คือล่าสุดที่เมื่อของนครปฐมนะครับ เมื่อวาน อันนี้นะครับที่ล่าสุดที่เมื่อวานตอนนี้นะครับ โดยขยายไปครับ อันนี้ของนครบาลของนครปฐมแล้วก็ของสมุทรสาครล่าสุดครับ
ครับ ผมในฐานะที่เป็นการ ส่วนที่สองครับเมื่อตั้งศูนย์แล้วนะครับส่วนตอนนี้เราจะเพ่งเล็งไปที่2กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกกรณีนะครับ ก็อาจจะมีมาตรการนี้ประกาศสมุทรสาครนะครับ อันที่
อย่างเข้มข้นนะครับในสองคนนี้นะครับในส่วนที่การค้น 7 วัน 8 วันก็ต้องให้ทางสาธารณสุขเรื่องตั้งด่านนี้ผมทางไม่ได้มันยังมีที่อื่นอยู่ มันเป็นลำดับรองงานต่างด้าวไม่ให้เข้าพื้นที่ ให้สอดคล้องกับ
ว่าศูนย์นั้นปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยน 81/2563 นะคะลงวันที่ 18 ธันวาคมแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะว่า
เป็นอันดับแรกนะคะ ที่เยอะที่สุดคืออำเภอสามพราน
พื้นที่ เช่นตลาด ที่มี
นี่คือข้อห่วงใยของประชาชนในช่วงนี้ค่ะ
ทางคณะกรรมการเราได้ร่วมกันนะครับในการที่จะหารือวางมาตรการ ในการที่จะป้องกัน ควบคุม ทั้งบุคคลที่มีความเสี่ยงใน จังหวัดนครปฐมเอง ซึ่งจังหวัดนครปฐมเองเนี่ยเรามีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดสมุทรสาคร อยู่หลายส่วน นะครับ แล้วก็มีการติดต่อทางธุรกิจค้าขายกันอยู่ เราก็ได้วางมาตรการอย่างแรกเลยเราจะเร่งค้นหา บุคคลที่ มีโอกาสเสี่ยง คือบุคคลที่เข้าไปในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันนะครับ ให้มารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ได้ทุกแห่ง นะครับ ทุกแห่งรวมถึงที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ นะครับ เพื่อเราจะได้ เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็จะได้สอบสวนว่า ท่าน มีความเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย รวมถึงให้คำแนะนำกรณีที่ท่าน มีความเสี่ยงน้อยเนี่ยก็จะให้กักตัวท่านเองเพื่อดูอาการอยู่ที่ บ้านของท่าน นะครับสำหรับท่านที่ถ้าสอบสวนแล้วนะครับเห็นว่ามีความเสี่ยงสูงไปสัมผัสใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องกับบุคคลที่ป่วยแล้วเนี่ย ก็เราอาจจะต้อง เอาเข้าสถานที่ ที่เราเตรียมไว้ เพื่อกักดูอาการ นะครับเพื่อให้แน่นอนว่า ท่านไม่ได้รับเชื้อมา ก็จะควอรันทีนตามมาตรการของทางสาธารณสุข เราจะเร่งค้นหาผู้เสี่ยง ให้ได้รวดเร็วที่สุดนะครับภายใน3 วันนี้เราก็คาดว่าน่าจะ ค้นหา ผู้เสี่ยง ที่มีโอกาสเสี่ยง ได้เกือบครบทั้งหมด นะเราก็จะเข้าไปทำความเข้าใจกับ ผู้ประกอบการและก็กลุ่ม แรงงานต่างด้าวที่มีอยู่ในจังหวัดนครปฐมทั้งหมด ประมาณ 60,000 คนเศษ นะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจ รวมถึงสื่อสารความเสี่ยง แล้วก็สอบสวนว่ามีบุคคลเสี่ยงอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าพบว่ามีความเสี่ยงเราก็ปฏิบัติเช่นเดียวกัน นะครับแยกเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำแล้วก็ ถ้าเสี่ยงสูงก็จำเป็นจะต้องควอรันทีน สำหรับ กลุ่มแรงงานต่างด้าวในจังหวัดนครปฐมเนี่ย เราก็คงจะเข้าไป ดูในพื้นที่สถานประกอบการหรือว่าที่พักอาศัยด้วย นะครับเพื่อจะได้สร้างความเข้าใจที่ชัดเจน ผมเองนะครับก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมชาวไทยทุกท่าน ในช่วง นี้เป็นต้นไปเนี่ยเราคงจะต้อง เน้น ตัวเองนะครับให้ความสำคัญกับ การปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุข โดยสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกมาสถานที่ภายนอก เคหสถานตลอดเวลา นะครับสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆจะใช้เจลแอลกอฮอล์ หรือสบู่ก็ได้ล้างอย่างถูกวิธี นะครับ ไม่เข้าไปในที่มีคนชุมนุม กันจำนวนมากๆโดยไม่จำเป็น นะครับถ้าเข้าไปในสถานที่นั้นๆ ก็จะต้อง ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ นะครับทุกครั้งนะครับก็ เชื่อว่า ถ้าพวกเราร่วมมือกันนะครับอย่างเข้มข้นจริงจังเนี่ย เราจะสามารถควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดโควิดรอบที่2ได้สำหรับประเทศไทยขอบคุณครับ